ครับทุกคนตอนนี้ผมก็หลังจากที่นั่งเรือขับรถมาอย่างสุดทรหดครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงสวนแล้วครับทุกคนนะก็จะมาดู ใช่ครับไปดูมานพ channel ไว้นะช่อง YouTube ผมอะนะมานพ channel ใน YouTube อะอ่าผมลง YouTube ไว้เต็มเลยคลิปเต็มเลยนี่ครับทุกคนตอนนี้ก็จะพามาดูวิธีการ ปลูกมันครับเพื่อนทุกคนครับนี่ครับมีกันเต็มเลยเพื่อนทุกคนนะวิธีการปลูกมันของคนที่นี่ครับทุกคน นี่ครับโหมีทั้งสาวๆวัยรุ่นคนแก่ๆไม่มีนะครับมีแต่คนสวยๆครับทุกคนนะ
เมียเพื่อนทั้งนั้น
มีแต่เมียเพื่อนทุกคนนะที่เนี่ยก็คือว่าเป็นประเพณีเขานะเขาจะช่วยกันหมดครับทุกคน ก็คือว่าจะช่วยกันครับทุกคนนะบางคนก็นั่งอยู่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนนะคนก็ช่วยกันไปครับนี่ครับ สับไปบ้างสับโดนขาตัวเองบ้างก็มีครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับทุกคนดูครับ
ใช่กัน
อ่าใช่ครับ นี่ก็เป็นแผนกการปลูกมันนะครับนะมันนี่มาทั้งหมู่บ้านใช่ไหมพี่ ยังไม่หมดหมู่บ้านอันนี้คือครอบครัวเดียวครับคือมีแค่ครอบครัวเดียวนะก็คือพ่อกับแม่ก็คือปั๊มกันมาเรื่อยๆครับทุกคนก็ได้เป็นแบบนี้ครับ นี่คือครอบครัวเดียวนะครับทุกคน นี่ครับเพื่อนดูครับครอบครัวเดียวเองนะนี่ครับนี่คือแม่มานู่นนะ คนที่โพกหัวนี่คือแม่นะทุกคนนะเพราะแม่เขาแม่พันธุ์ดีครับทุกคน ส่วนนี้ก็คือลูกๆเขาครับเขาก็จะจ้างมาครอบครัวเดียวนะเหมากันปลูกมันนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีว่าปลูกมันอ่ะเขาต้องทำอะไรบ้างเนาะต้องสับมันต้องขุด ต้องทิ้งไปในหลุมแล้วก็กบใช่ไหมพี่ อ่าใช่ครับนะทุกคนครับนี่ครับขยันกันมากครับ ผมก็โชคดีครับที่แบบว่ามีพี่ๆอยู่นี้ครับที่เอามาช่วยปลูกมันนะครับทุกคนนะเพราะว่าถ้าทำคนเดียวเนี่ยมันทำไม่ไหวครับทุกคนโชคดีมากครับ ที่เขามาช่วยปลูกนี่ก็ถือว่าโชคดีครับทุกคนนะ แต่ค่าแรงเขาไม่เอาครับคนที่เขาทำฟรีครับทุกคนครับเพราะว่าคนนี้เขาไม่เอาค่าแรงนะครับทุกคน ที่นี่ทำฟรีครับทุกคนเขาทำด้วยจิตใจที่แบบดีมากครับเพราะว่าที่นี่เขาจะเป็นคนที่จิตใจดีครับ เขาเขาเขาไม่เขาไม่เอาตังค์นะครับทุกคนคือว่าเขาให้เขาทำฟรีครับเพราะว่า เพราะว่าเขาต้องการแค่น้ำขาวๆนะทุกคนนะครับนะครับเป๊กหนึ่งเนาะแล้วเขาทำฟรีครับโอ้น่ารักมากครับดูแล้วแบบอบอุ่นมากครับทุกคน นะฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe มานพ channel นะครับทุกคนโอเคครับ นี่ก็ ทำอะไรลุง
คนเรียกลุงเหรอ
อ๋อขุดหลุมเหรอ
อืมคุณลุง
เอาดีนะลุง ชัวร์ๆนะ ขึ้นไหม
ไม่เป็นเหลือนะ
คุยเอาดีๆนะลุงนะ อ๋อฟังภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่องเลย อ๋อ อ๋อ เนี่ยโหเยอะแยะเลยอ่ะอ๋อนี่แอบอยู่ก็ยังมีนะพวกเรานะบางคนก็จะแอบอยู่ตามต้นไม้ครับทุกคนครับนี่ครับ โอ้ มากันเต็มครับทุกคนครับนี่คือแบบว่าการปลูกมันนะครับมาดูครับวิธีการปลูกมันก็จะมีน้องหมาจะมีสาวๆวัยรุ่นนะทุกคนก็จะมีรายได้ไปด้วยครับ ก็จะมีแบบว่านี่ก็คือแผนกขุดเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าหลังจากที่สับมันเสร็จแล้วก็มาขุดตรงนี้ใช่ไหมนี่ก็คือแผนกโยนนะ ลุงนี่ทำอะไรลุง อ่าได้ โหนี่โยนแล้วก็
บอกพี่โมนด้วยไล่มันเกลียงนะดูเลย
ให้มันสะอาดเลยใช่ไหม
ไล่มานี่อีกอีกสองอาทิตย์นี่ก็ ต้องเข้าไปหากันแล้วแหละ
เอ้ยทำเอ้ยทำให้สะอาดเลยนะพี่นะ ไม่กวาดเลยใช่ไหม ได้ได้ นี่ก็คือลุงลุงลุงทำนี้มันจะขึ้นไหมลุง
หืม
ขึ้นไหม
ขึ้นดิ
ไม่ต้องสั่งอะไรเลยไม่ต้องเหยียบเลยเหรอ
อ้าวแล้วก็ต้องปิดสิ
อันนี้ลุงไม่เห็นปิดเลยลุงยังไม่ปิดใช่ไหม
ก็ปิด
อ๋อโยนอ๋อนี่คือแผนกโยนก็โยนอย่างเดียว
เออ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 
อ๋อ จ้างมาคือโยนก็คือโยนอย่างเดียวไม่ปิดเลย
ไม่ปิดเลย
ไอ้คนกบก็กบอย่างเดียวเลย
เออ
อ๋อนี่คือเป็นแผนกแบบนี้ครับผมอ๋อโยนใครโยน
โยนด้วย ใส่ไปด้วยไอเหยียบไปด้วยอย่างนั้นอ่ะ
ค่าแรงมันจะแพง
ทีก็ไม่หมดหรอก
อ๋อก็คือว่า นี่คือแผนกขุดก็จะขุดนะเพื่อนคนนะขุดไปบ้างเล่นไปบ้างเนาะก็แต่ก็เสร็จไปครับนี่ครับ อ๋อนี่แผนกขุดใช่ไหม แล้วถมตอนไหนอะพี่
ก็มันเป็นเขตเป็นเขตไงอันนี้เขา
อ๋อ
ไม่เคยกันนี้แล้ว
ดีๆนะพี่พี่ดีๆนะให้ขึ้นนะ นี่ผม
โอ้แล้วจะมาถ่ายทำไม
ผมจะจำไม่ไงว่าถ้าไม่ขึ้นเนี่ยผมจะได้ตามแต่ละคนถูกเนี่ยมีใครบ้างเนี่ย
โอ้ไม่ต้องไปตามหรอกอยู่แถวนี้กันหมดแหละ
เออนี่มีใครบ้างเนี่ยผมจะจำไว้โอเค นี่ก็แดดออกแล้วครับทุกคน
ถ้าไม่ขึ้นก็ซ่อมไงครับ
เฮ้ยซ่อมอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ว้า เออลุงผมเชื่อลุงเนี่ยลุงว่าขึ้นไหม
ขึ้น
อ่ะลุงขึ้นก็โอเคจบแล้ว เหรอโหนี่แบกอะไรลุง แบกอะไรครับ โอเคลุงสู้ๆนี่ก็มันโอเคลุงขอบคุณครับ เยี่ยมเยี่ยมสู้ๆนะ นี่ก็คือพี่ๆเขากำลังขุดอยู่เนาะ นี่ครับพี่คนนี้ก็จะขุดอ๋อขุดแล้วก็จะมีแผนกโยนเนาะ กบใช่ไหมอ๋อ กบไปด้วยโยน อ๋อ โห
แบบภาษีกันเนี่ย
โหคนเยอะแยะมากครับจะเป็นแบบในหมู่บ้านเนาะก็จะได้ งานงานกันทุกคนนะทีนี้ก็จะมีรายได้กันด้วยครับเอาไปซื้อกับข้าวบ้างเอาไปซื้อขนมบ้างครับทุกคนครับ